มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช่องสาม หุ้นตกฮวบนะคะ หลังณวัฒน์ประกาศยุติบทบาทพิธีกร จากกรณีที่ณวัฒน์อิสระไกรศีลนะคะได้ไลฟ์ประกาศจากเตียงผู้ป่วยขอลาออกจากพิธีกรรายการครัวคุณต๋อย เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ ขณะเดียวกันนะคะเพจ Facebook ครัวคุณต๋อยนะคะ ต่างมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทั้งดราม่าเกี่ยวกับรายการแล้วก็ดราม่าของช่องสาม แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะ และล่าสุดในเรื่องของธุรกิจนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสี่ หุ้น บี อี ซี บริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชน ปิดตลาดอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าศูนย์ บาทต่อหุ้น ซึ่งตกลงไปถึง สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ